สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องกิตงาย Channel นะครับผมแล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่ในรายการตบเม็ดส้มจะล้มได้ไหมนะครับผมซึ่ง EP นี้เป็นตัวละคร Enzo นะครับผมกับ skin ใหม่คุโรปิก้านั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่า Enzo คนนี้นี่เป็นอดีตเม็ดส้มอันดับ1เลยนะครับผมแต่ปัจจุบันอันดับ2นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมเขาก็ได้มาส่งดาวให้ผมใน stream นะครับแล้วก็คอมเมนต์ประมาณแบบว่าผมรอ1-1เม็ดส้ม Enzo กับพี่กิตอยู่นะครับรอคุโรปิก้ามาถ้า skin Enzo เข้าผมจะได้1-1กับพี่เลยไหมครับจะได้ฝึกรอผม Enzo top 1ครับพี่ตอนนี้เขามี skin Enzo คุโรปิก้าเข้านะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จัดให้น้องเขาเลยละกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดวล1-1กับเขานะครับเราจะต้องไปสุ่ม skin Enzo กันก่อนนะครับซึ่งการที่เราจะได้รับ skin นี้นะครับผมเราจะต้องมาสุ่มตรงหน้านี้นะครับผมเริ่มต้นที่9คูปองนะครับผมก็กดเข้าไปเลย นี่นะครับผมพอเราเข้ามาหน้ากิจกรรมนะครับผมมันก็จะมีกิจกรรมให้เราสุ่มนะครับส่วนลดครั้งแรก10ครั้ง270คูปองก็จัดยาวๆไปเลยละกันนะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะจบกันที่กี่คูปองนะครับผมสำหรับ skin คุราปิก้านะฮะ10ครั้งได้เลยนี่ฮะนะเฮ้ยทำไมมันกระโดดวะเป็นแอนิเมชันเปิดตัวเฉยๆมั้งอ๋อ อะไรกันครับเนี่ยคุณได้รับโทเค็น117 อันเราใช้กี่อันเราถึงจะได้คุราปิก้ากันนะอย่าบอกว่า 1,000 อันได้เลยนะครับเนี่ยโอเคครับครั้งแรกผ่านไปครั้งที่2ครับผมไม่ต้องแสดงอีกกดข้ามไปเลย ได้ทีละ119นะครับผมแล้วข้างล่างเราก็จะได้รางวัลมาทีละชิ้น2ชิ้นนะครับผม400แต้มเดี๋ยวเราก็ได้อีกชิ้นนะโอเคครับผม10ครั้งครั้งที่3โอ้โห ได้อะไรกันครับเนี่ย ไม่คุ้มเลยครั้งที่4ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เกิน10ครั้งนะครับผมได้แน่นอนคิดว่าไม่น่าเกิน 2,900 คูปองนะครับผมเพราะมันได้ทีละ100ทีละ100ทีละ100ไงครบ 1,000 เนี่ยมันก็ได้นะครับผมไปครั้งที่5ครับ โอ้เฮ้ยได้90เฉยครั้งที่6ครับผม ก็ยังไม่ออกไปครั้งที่7ครับน่าจะได้ปุ่มตีกับป้ายประกาศอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม อีกประมาณ3ครั้งน่าจะได้แล้ว เฮ้ยมันลดลงว่ะมันลดลงเหลือ76ชิ้นว่ะปกติมันได้ทีละ100 100นะครับเนี่ย เฮ้ยลดลงเหลือ69โอเคไม่เป็นไรครับอย่าใจเสียคูปองเราเยอะไง โอ้โหได้ที่71ครับผมผมว่ากดอีกครั้งหนึ่งน่าจะเพียงพอละ ปึ้ง76ครับขาดอีก2นะครับผมไม่ต้องแสดงอีกครับ น่าจะได้ละ ปึ้งได้6ชิ้นนะครับผมเรียบร้อยครับครบครับผมกดรับให้หมดเลย เรียบร้อยครับผมยินดีด้วยคุณกิตงายได้รับรางวัลนี้ skin Enzo ของเราที่จริงผมนึกว่าตรงคำว่าประวัติตรงซ้ายมือเนี่ยนะครับผมมันน่าจะเอาไปแลกในการสุ่มได้เนาะแบบอารมณ์แบบว่า10ครั้งแลกได้3ครั้งอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ากดเลือกอัตโนมัติไปนี่ก็มีแต่ให้กดส่งนะครับผมก็คือแบบรับของพวกนี้เข้าในคลังนะครับผมซึ่งมันไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันเป็นบัตรเช่านะครับผมแอบเสียดายนิดนึงเหมือนกันนะครับไม่งั้นจะประหยัดขึ้นกว่านี้ได้เยอะเลยและเราก็มากดรับกันตรงกล่องจดหมายนะครับผม แบบเท่ๆก็สรุปแล้วนะครับผมสำหรับ skin Enzo Kurapika นะครับผมตอนแรกเรามีคูปองอยู่ที่ 1457 นะครับผมเอามาลบกับคูปองปัจจุบันนะครับผมก็คือ 8258 นะครับเท่ากับว่าเราใช้คูปองในการสุ่ม skin คุราปิก้าไป 3,199 คูปองนะครับผมถ้าเพื่อนสุ่มได้กี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอยากรู้ว่าผมดวงเกลือด้วยหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าถามว่าวันนี้ผมจะสามารถสู้กับ Enzo อดีต top 1 ได้ยังไงนะครับผมวันนี้เราจะต้องมาจัด rune จัดไอเทมกันก่อนนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับผมเข้าไปที่ไอเทมครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมการดวล1-1เนี่ยผมคิดว่ารองเท้า Sonic Boot เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับผมในการดวล1-1กับสายกายภาพนะครับผมแต่ว่าไอเทมเนี่ยผมค่อนข้างไม่แน่ใจเลยนะครับผมว่าไอเทมชิ้นไหนเป็นไอเทมที่ดีในการดวลนะครับผมซึ่ง Enzo เนี่ยมันจะต้องเป็นตัวละครที่เน้นในการโจมตีเร็วใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราออกแค่ Arcane Hammer พอนะครับผมแล้วก็ไปขึ้น Talon เลยครับผมเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาขึ้นเจาะเกาะแบบตีรัวๆเช่น Broken Spear นะครับผมเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาออก Omni Arm แล้วก็ตามด้วยสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ปกติเราดวล1-1กันเนี่ยมันก็ไอเทมชิ้น2ชิ้นมันก็จบเกมได้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับเซตไอเทม1-1 Enzo ของผมนะฮะส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่อง rune ใช่ไหมทุกคน rune ในการ1-1เนี่ยผมมักจะให้ความสำคัญกับ rune เลือดเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าผมก็โดนกายหงิดมาเยอะไงแม่งเวลาแบบโดนทีไรมันเอา rune เลือดมาตบผมทุกทีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะเอา rune เลือดไปตบเขาเหมือนกันนะฮะหรือจะโดนตบเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมพูดตามตรงนะครับผมไม่ค่อยได้เล่น Enzo บ่อยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างตก meta นะครับผมก็สำหรับ rune ในวันนี้นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องผสมคิเลยนะครับผมก็เป็น rune เลือดเกาะนะครับผมก็จัดไปแล้วกันนะครับ Golden Body 10 ก้อนนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจริงๆ Enzo มันก็ต้องให้ความสำคัญกับ attack speed นะแต่ผมคิดว่าเลือดก็สำคัญเช่นกันนะผมเพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็น Protect นะครับผม <laughs> เอาเลือดอีก 450 เอาวิ่งนิดนึงแล้วก็เอาฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับและอันสุดท้ายนะครับผมจะใช้เป็น Prowess ละกันนะครับผมก็คือ rune tank นั่นแหละครับพูดง่ายๆนะ Golden Protect Prowess นะครับผม Enzo เลือดพันเอ้ย rune นี้แหละครับชนะคน1-1มามากมายแล้วสมัยที่ผมแข่ง nakroth กับเซียนโยผมก็ใช้ rune นี้แหละนะครับทุกคนเขาอาจจะใช้เจาะลงเจาะร้อยก็ตามแต่ผมใช้ rune เลือดครับไปก็เดี๋ยวเราไปสร้างห้องเตรียมรอ1-1กับเขากันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับตบเอส้มจะล้มได้ไหม EP นี้จะสามารถชนะได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมไม่ได้ซ้อมเลยเนี่ยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับเขาแล้วนะครับผมอดีต Enzo top 1นะครับผมเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่เอาอันดับ1ปัจจุบันมาเล่นนะครับผมเหตุผลง่ายๆครับผมก็คือผมติดต่อเขาไม่ได้นะครับผมเขาไม่ได้ติด contact อะไรไว้เลยนะฮะเราก็เลยได้อดีต top 1มาแทนนะครับผมซึ่งตอนนี้เขาเป็นอันดับ2ปัจจุบันนะครับและตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะดวล1-1กับเราแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ไปรีกันเลยดีกว่านะครับ ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับเนี่ยว่า skin นี้มันจะสวยขนาดไหนนะครับผมก็เปลี่ยน rune นะครับตาม rune ที่เราเซตไว้เมื่อกี้เลย spell ที่ผมคิดว่าจะเลือกใช้กับเขานะครับผมคิดว่าผมจะใช้ระเบิดนะครับผมแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าหัวร้อนมันจะดีหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันต้านทานความเสียหาย10 เปอร์นะแล้วก็เลือดเด้งนะครับมันไม่ได้บวก attack speed แต่วีก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะลดความเสียหายได้ตั้ง 40% เนี่ยแต่กดตอนอยู่ใกล้ๆนะครับผมว่ายังไงระเบิดก็น่าจะเฟี้ยวสุดนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็น Purify เอามาล้างโซ่อะไรอย่างงี้ปะไม่รู้เหมือนกันแฮะไม่มีความรู้เรื่องการ1-1 Enzo เลยนะครับผมเพราะฉะนั้น basic สุดครับระเบิดครับผม เดี๋ยวก็รู้ว่าดีไม่ดี แล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าเขาใช้อะไร เพราะผมคิดว่าเขาน่าจะฝึกมาพอควรแล้วผมจากคอมเมนต์ที่เขามาเมนต์ใน stream ผมนะครับเขาแบบฝึกรอตบผมไว้แล้วอะเฮ้ย Purify ว่ะเฮ้ย ใช้จริงนะครับเนี่ยเขามาล้างโซ่หนึ่งที แต่ผมก็แอบคิดในใจไงว่าแบบเอา Purify มาจะคุ้มเหรอวะเราออกล้างมาอาจจะคุ้มก่อนหรือเปล่าในช่วง late game อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมดูเลือดครับทุกคนเฮ้ยเลือดเราเยอะกว่าเขาแค่300เว้ยแสดงว่าเขาใช้ rune เลือดนะเนี่ย โอเคครับก็ตามที่เราเซตไว้เลยครับผมก็รองเท้าเกาะก่อนนะครับแต่ชิ้นแรกผมว่าผมปกติผมจะซื้อเกาะนะแต่ผมเอารองเท้าก่อนนะครับจบได้จบใช่ไหมครับพี่กิตใช่ครับจัดไป โอ้แล้วผมตี creep ช้าแล้วไงวิ ภาษาญี่ปุ่นด้วยอะโคตรเท่เลยแล้วผมเบี่ยงโซ่คูเขาไม่หลบเลยว่ะไหนเขาหลบแล้วโอเค ก็ดึงเชิงไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้เหลี่ยมไหนมุกไหนมาสู้ผมแต่เขาไม่เก็บยาด้วยดิ เขาไม่ควงโซ่ด้วยอ่ะเขาแบบตีธรรมดาอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่เหมือนกับ1-1ล้อเลี้ยวแบบครั้งแรกเลยนะผมแบบว่าใครบิงก่อนบิงหลังชนะนี่ผมไม่รู้เลยนะครับวันนี้ แต่ที่แน่ๆไม่คิดมากครับผมก็ยัดเลยละกัน นี่ไงได้ไป 20% เหวี่ยงนะเหวี่ยงโซ่นะเอ้ยเขาแดดไปแล้ว แล้วผมโซ่เบ้าเอาแล้วเขาเกี่ยว creep ทำไมเขาเล่นเกี่ยว creep วะอ๋อเพราะว่าค่า creep ยังไง cooldown skill โซ่ก็รีไงใช่ไหมเพราะงั้นเกี่ยว creep ไปก่อนก็ไม่เสียหายเพราะวะ เหมือนเราใช้โซ่ฟาร์ม creep อะใน3ทางนะครับ ก็น่าจะใช่ นี่ไงเขาเอาทารอนชิ้นแรกจริงด้วย แสดงว่าสูตรนี้เขาลองมาแล้วนะครับผมเอาเขาหนึ่งไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เห็นไหมเขาจะเกี่ยว creep ตลอดเลยครับผม เอ้ยเงินผมทำ40 บาทป่ะแสดงว่าผมรัด creep ดีวะ เบียงโซ่ครับเขาแดดละนายเกี่ยวโดน ตั้งเลยวะ เกี่ยว creep โอเคเขาใช้ spell แล้วนะครับผมรอบหน้าถ้าเล่นดีๆแล้วน่าจะไหว ผมซื้อเม็ดซับไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอา moving speed นะ ผมว่า skin นี้ Enzo นี่เบี่ยงโซ่ค่อนข้างเนียนเลยนะครับผมปกติเวลาเราแบบเล่น Enzo หรือว่าเจ Enzo ใช่ไหมมันจะ เฮ้ย พลาดว่ะ มันจะแบบได้ยินเสียงเหวี่ยงโซ่อะวืดวืบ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 แต่ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะตายแล้วว่ะ โอ้รอดด้วย เฮ้ยผมลืมไปว่า Enzo มันตีบ้านแรงมาก โอ้ผมกันสุดไม่ได้ไม่งั้นบ้านแตก แย่แล้วครับแป๊บเดียวเลือดป้อมกูหายไปครึ่งหลอดไอ้แซด ผมออก Nightblade ดีกว่าครับ item โกงในการโดน1-1ถ้าช็อตนี้ผมพลาดผมโดนตีบ้านแตกได้เลยนะเนี่ย ปะ เฮ้ยเหมือนเขาจะพลาดเลยวะ เอ้าเกี่ยวโดน stun แต่ไม่โดนโซ่อะไรกันครับเนี่ย3 นาทีผมจะโดนเอ็นเลยหรอสงสัยผมต้องสู้แล้วว่ะเหมือนบังคับสู้แล้วครับทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งโดนตีบ้านแตกแน่เลย wave หน้าเนี่ย เขาจะสไลด์มาตีบ้านเลย แต่ผมได้เปรียบนะ ได้เปรียบก็นะครับโอ้โห แม่งตีแรงจังอะช็อตตีบ้านมาแน่ผมว่าช็อตนี้ เอาไปค้ำ creep ครับ แต่เขาก็ใช้คุ้มเลยนะ
繋いでおかなければならない。
หมายถึงเขาก็ใช้ตัวคุ้มเลยเออกูจะกันบ้านเขาก็กันโหดอะ end เลยนะเนี่ย
捕獲。
เอ้ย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  end เลยผมว่าช็อตนี้เนี่ยถ้าเขาตีบ้านอะ end ละ ไม่ได้สู้เอ้ยแต่เขาไม่จบป่ะดูดิ เยสเขาต่อให้เขาต่อให้เขาให้โอกาสแต่จริงเราแพ้แล้วนะช็อตไปแก้ถ้าเขาตีบ้านอะถ้าทุกคนเห็นภาพยังไงก็แพ้ละไปอะ step เกี่ยว step ช็อตอันนี้เอ้ย step โยกว่ะ
念能力でオーラを具現化。
โอ้เซตเขาออกเป็นไอ้นี่เลยครับเขาไม่สน Omni Arm เลยเว้ยเขาแบบ Talon เสร็จมูลา มันต้องเป็นเซตนี้สินะ รอบหน้าถ้าเราได้สู้เราลองก๊อปเซตเขาไหมเรา Omni Arm มาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยช็อตนี้
地獄に繋いでおかなければならないもの
ว่าโอกาสมาถ้าไม่สู้ช็อตนี้ก็ไม่รู้จะสู้ช็อตไหนแล้วครับ
捕獲。
อุ้ยเกี่ยวเบ้า โอ้โหทีเดียว ผมไม่เข้าใจเลยว่ะไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์แบบดูไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> อันไหนของกูวะเนี่ยเกี่ยวมั่วไปหมดเลยครับโอ้โหสู้ไม่ได้จริงเร็วเกินเดี๋ยวลองเกมหน้าผมเราลองเซตเดียวกับเขาดู แต่เขาออก Aegis ด้วยนะชิ้นที่3อ่ะ Omni Arm ผมว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เลยว่ะยังไง Talon ชิ้นแรกก็ดีที่สุดนะครับแล้วเราลองเปลี่ยนตรงกลางเป็น rune thorne ดู Protect ผมว่าเฉยๆนี่นะครับผมก็เป็นประวัติของเม็ดส้มนะครับผมเวลาจบเกมก็จะมีเม็ดส้มอยู่ข้างในนะครับมาดู damage กันนะว่าต่างกันเท่าไหร่อ๋อครึ่งเท่าครับผม 16,000 กับ 32,000 ต่างกันเท่านึงแน่มารอบนี้เรามาเปลี่ยนกันดูนะครับผมว่าเราจะสามารถใช้เซตนี้สู้กับเขาได้ไหมรอบนี้เราเอา Golden Body 10 อันเลยนะครับผมแล้วตรงกลางเราก็เปลี่ยนเป็นโชนนะครับผม10 ก้อนเลยแล้วอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นรอบนี้เราลองเปลี่ยนเป็น Dragon Claw แล้วกันนะครับทุกคนยังไงการที่เราจะเอาชนะช็อป1ได้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องลองสูตรใหม่ๆกันดูนะครับมาครับทุกคนเกมที่2ของเรา รอบนี้เราก็จะใช้ skin เดิมนะครับผมก็คือ Enzo Kurapica นะครับผมแต่ว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยน spell ที่ใช้นะครับผมหลังจากที่ลองมาเมื่อกี้แล้วผมคิดว่า
死は全く怖くない。一番恐れる
spell ที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็คือ
この怒りは
Purify เว้ยเพราะมันล้างโซ่ได้แต่ว่า
やがて風化してしまわないかという。
จะให้กดจังหวะล้างสู้กับเขาผมคิดว่าผมก็น่าจะสู้ไม่ได้ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นวัดใจไปเลยครับผมหัวร้อนโรอา แล้วผมคิดว่าเกมนี้ผมจะออกเม็ดไฟชิ้นแรกนะครับผมเอามาล้างไงแทน Purify ที่เขาเอามาใช้แล้วก็ออก Talon อาจจะ work ก็ได้นะไม่รู้ว่ะไม่มีความรู้เรื่องการ1-1เลยเพิ่งตื่นด้วยนะครับผม skin เข้า 11 โมงมาอัดคลิปก็ตอนเที่ยงแล้วครับเนี่ยเอาออก item sup แล้วกันครับอินดี้อินดี้ อินดี้หน่อย โซ่แล้วครับผมเราใช้โซ่ในการเคลียร์ creep เลยครับหลังจากที่เราโดนเขามาเมื่อกี้ทำให้ผมรู้ว่าแม่งใช้ไปเถอะครับโซ่อะเกี่ยวโค้งเกี่ยว creep อะใช้ไปเลย ไม่ต้องกักเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้แล้วไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวเราก็แพ้แล้ว แดดไปแล้วนะครับ ว่าผมเกี่ยวโดนช็อตนี้สวย โดนปอมด้วยนัดหนึ่ง แต่เขาเก็บเลือด ครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง cooldown reset โซ่ไวจัง โดนเลยนะครับ โอ้โหไกลเกิน โอ้โห โคตรเท่โคตรเท่แต่รอบหน้าเขามีรางแล้วครับ พุ่งหลบเลย เฮ้ยเกี่ยวโดนด้วยครับ เนี่ยเขาจะเล่นช็อตประมาณนี้ผมเราเกี่ยวเขาเขาเกี่ยวเราแบบไม่ยอมโซนโดนเบี่ยงอยู่คนเดียวอะ แรงจังวะทารอนชิ้นเดียวเท่าผมนะเนี่ยโอเคเราในเพจตามเขาแล้วกันนะครับไอช็อตนี้ผมต้องรีบกันว่าเฮียการช็อตนี้ก็แพ้เหมือนกันนะเนี่ย เขาสวดบ้านผมแล้วโอเคกันได้อยู่ เราต้องเล่น ตอนมีล้างนะผม แล้วก็มูลา ใช่ต้องมูลาแมนตีไม่เข้าเกาะเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย700ยังไงเจาะเกาะก็สำคัญไอช็อตนี้ถ้าเขาเหวี่ยงถ้าเขาแบบเกี่ยวโดนแล้วเหวี่ยงมาผมว่าผมกดล้างดีๆอาจจะชนะได้แต่เขาก็มี Purify เหมือนกันว่ะมันต้องเล่นตอนเขาไม่มี Purify แต่แม่งเป็นไปได้ยากมากเลยยังไงกูมี Purify ก็ได้เปรียบกว่า
Yeah!
ล้างครับผม
人は迷ったり分かれ道を選ぶ
เพราะผมไม่เห็นเขาเหวี่ยงนั่นน่ะ
無意識に左を選択するケースが多い。
โอเค ก็ตัดไปแล้วกันครับช็อตนี้ยังไงเราต้องใช้ เนี่ยคุ้มครับผม เขาแดดแซะแดดแซะรัวๆเลยวะโอเคได้หมดแล้ว The Aegis หรอ กูชิวลอสละกันอินดี้อินดี้ น่าจะเอา cooldown มาสู้นะครับผมอารมณ์แบบสไลด์สไลด์สู้แต่ผมว่าตีสดน่าจะแรงกว่า
地獄に繋いでおかなければならないような
แรงจังครับ
この世で野放し。
โอเคล้างสวนเลย โอ้โอ้โอ้โหเกี่ยวอย่างแม่นโอ้โห ผมว่าเขาช่ำ1-1จัดเลยว่ะคนนี้ <laughs> เขาแบบรู้หมดเลยทุกจังหวะเกี่ยวจังหวะนี้กดล้างจังหวะนี้สู้จังหวะนี้แม่งสู้ได้แม่งช่ำจริง ของจริงเลยคนนี้ผมบอกเลยใครอยากจะไปลอง1-1 Enzo เขาก็ไปลองได้นะผมแต่ผมว่าแม่งของจริงเลยนะคนนี้สู้ไม่ได้เลยผม2เกมรู้สึกเกมที่2ยังนานกว่าเกมแรกนะผม6นาทีมาดู damage เกมนี้กันบ้างดูซิว่าจะต่างกัน2เท่าไหม12,000กับ31,000ต่างกันยิ่งกว่า2เท่าอีกครับผม โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับตบเม็ดส้มจะล้มได้ไหม EP นี้ก็เรียกว่าไม่ได้สู้เลยนะครับผมสำหรับ Enzo Kurapika นะครับผมถ้าเพื่อนสุ่มกันได้กี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการสอนเล่น Enzo นะครับผมด้วยการให้คนที่มาหนึ่งหนึ่งกับผมเมื่อกี้นะครับมา train ให้ผมในโหมด3ทางนะผมแล้วเราก็จะไปเล่น ID ของเขาด้วยนะครับผม
รวมถึงผมอาจจะไปถาม rune ในการใช้1-1ของเขาด้วยนะครับผมแล้วก็ rune ในการเล่น3ทางของเขาด้วยนะครับว่าเขาใช้อะไรนะครับผม
ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คลิปนี้และช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไม่ได้สู้กันเลยสัตว์